สวัสดีครับสวัสดีคุณยายสายนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ผมสวัสดีครับ วันนี้ก็ขออนุญาตเอากล้องเข้าไปใกล้ๆหน่อยด้วยยาย
เออ
<laughs> เสียงไม่ได้ยินเนาะ
โอ้
ฝนตกนี่ยาย
วันตกมันหลังสังกะสีนะ
อ๋อตกมากี่วันแล้วเนี่ยยาย
โอ้ก็ตกมันคืนนี่แหละ
เมื่อคืนตกแรงไหมเมื่อคืนเนี่ย
โอ้ยแรงเจน
เอ้ยจะฝ่าแดงไปหมดเลยเนาะยายเนาะ
ฝ่าแผลบแผลบแผลบ
เออ ทั้งลมทั้งฝนเนี่ยนะเมื่อคืนเนี่ย
อืม
พายุเข้าแล้ววะตกหมดวันเลยเนาะยายเนาะ
อืมอายุเขาน่ะแล้วอยู่หนักเพราะว่าวันที่สิบสองวันวันอะไร
เออ อ๋อถึงวันที่สิบสองเนี่ย
เออว่ากินเม็ด
อ๋อ
เอาเน่าเม็ดสวะ
ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบสองเนี่ยยาย
อืม
อ๋อพอดีไปหว่านเขาไว้เมื่อวานนี่นี่ยาย
วานวานพอดีทำลงทุนพอดี
เออหรือว่า
เออ
ถ้าเกิดอันเสียงหลังคามันดังหน่อยก็ขอโทษขอไปท่านผู้ชมนะยายเนาะเสียงมันดังบางทีพูดน่ะไม่ค่อยได้ยินหรอกเพราะว่าเสียงสังกะสีเนาะ
อ่า สังกะสีข้างหลัง
เออเสียงสังกะสีบ้านมันดังจังนิด
อืม
อืมกินข้าวเลยนี่ยาย
ถึงแล้ว
อืม
ใช่
มันนี่ก็
จะหมูก็หมู
เออมีแต่หมูก็ไก่นี่เองยาย
หมูก็ไข่หมูก็ไข่
มันนี่ก็ไม่ได้อะไรมาฝากดอกรีบมาฝนตกดา เดี๋ยวรอบหน้าจะซื้อของมาฝาก
เออไปแล้ว
อืม ที่นี่ก็มาตามแนวทางเลขอาจารย์ยังยายที่นี่เห็นยายว่า อาจารย์ที่ท่านบอกสองสี่ศูนย์มาเนี่ย ท่านบอกเขาถูกสามแปดแปดนี่ยายงวดก่อน
เออ
มัน
สามเป็ดเป็ด
สามแปดแปด
เออ
มันเป็นเลขยังไงยาย
รีบยังไงเราท่านพูดมาอย่างนี้เราสามเป็ดเป็ด
ท่าน สามแปดแปด
เออ
ยายจดไว้แต่แบบ
ท่านหลายบอกหลายตัวแหละจะจำไม่ได้จำได้แค่สามเป็ดเป็ด
เออ อ๋อ
ท่านบอกเขาเองก็ท่านก็เลยจำมาแต่เองก็จำไม่ได้จำได้แค่นี้ก็เลยไม่ได้ซื้อ
เออ
ไอ้ไอ้สามตัวหนานี่มันไม่ได้จำจริง
เออ
มันจำได้แต่สามตัวหลังนี่
เออ
อ่าไม่ไม่ได้ซื้อหรอก
อืม
อืม
จดไว้แต่ว่าไม่ได้ซื้อ
เออโจ๊กใช่ก็ไม่ได้ซื้อ
เออ หรือว่าเสียดายจนน่ะยาย
อืม
แล้วก็บางทีก็คิดว่าบอกแอดมินแล้ว แต่ว่าไม่ได้บอก
ว่าจะบอกเร็ว
อืม
ก็หลงหลงลืมลืมดาเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยจำเนาะ
เออ
อันนี้ก็เลยวัดนี้ก็เลย ว่าสองสี่ศูนย์
สองสี่ศูนย์
เออ
อืม
ว่างั้น
อืม อาจารย์ที่ท่านบอกสามแปดแปดงวดก่อนนะยาย
เออ
อ๋อ
อย่างนั้นเดี๋ยวนี่แหละ
อืม
อันนี้ก็งวดนี้ก็เลยรู้เองว่าสองศูนย์เจ็ดสาม
สองศูนย์เจ็ดสาม
เออ
เอามาจากไหนยายสองศูนย์ก็เจ็ดสาม
เออก็นึกเอาตัวเองไปแล้ว
อ๋อ
ฝันฝันก็เลยจับจับเอาไป
เออ
ก็มันจำไม่ได้ด้วยฝันอะไรนั่น
บางทีฝันก็ลืมอย่างนี้ยาย
ก็ลืมก็เลยมานึกว่าสองศูนย์เจ็ดสามเลยเออ
เออ อืมตีตีเป็นเลขไว้อย่างนี้นี่ยาย
เออตีเป็นเลขเอาไปใช่ไหมสูงไม่สูงก็ไม่รู้เลยเนาะ
เออ
ตีหาไป
บางทียายตีเป็นเลขไว้แต่ว่า
อ่า
จำฝันไม่ได้จำได้แต่ตัวเลขอย่างนี้นี่ยาย
เออบางทีมันก็ไปอย่างนั้น
เออ
ก็ฝันแหละก็ฝันเห็นแหละแต่ว่าเห็นก็มาคนมาหาเลยแต่มันผู้หญิงไม่ใช่ผู้หญิงแหละ
เออ เออ
แต่มันขาวน่ะขาวโก
นาคาโอโปบ
อืม
มาหาทำไมยายในความฝัน
มาไอ้นี่มันมาหายืนอยู่อืมจะมายืนเป็นศีลคือสุขที่แหละอ๋อเลขกันนี่แหละไปนอนทับเนี่ย
อ๋อ เออ
ฝันแต่น่ะเห็นเท่านั้นแหละ มันก็ไม่ยาวน่ะ
เออ
ว่าผู้หญิงนี่สองคนเนี่ย
ผู้หญิงสองคน
อ่า
นาขาโอโปบเนี่ยยาย
มายืนเออเข้าโบกมายืน
เออ
ผู้หญิงสองคนก็สองสี่
เออ
ตรงกันกับเลขปู่เนาะค่ะ
เออ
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 สองสี่ศูนย์เนี่ย
เออมาจำจอกสองสี่ศูนย์นี่นี่เนาะยายเนาะ
ไอ้ว่ามันสองของว่านี่เองสองก็ยายถึงว่างั้นเองยายชอบสองสี่ศูนย์เนี่ย
สองสี่ศูนย์เนี่ยเนาะยายเนาะ
เออ
อืม
ก็คือว่าฝันแล้วก็เอาไปนอนทับไปนอนทับมันก็ไม่เห็นฝันอะไรอีกนะร้อย
เออ
โอ้เลยว่ามาคืนหรือมาคืนก่อนมาคืนเลย
เออ
ฝันว่าไม่ใช่ฝันนะเห็นคนน่ะ
เห็นจริง ๆ นี่ดิ
เออผู้หญิงน่ะมายืนสองคนเนี่ยเขาโบกเนี่ย
อื ม เออ
ทุกทีฝันเห็นผู้ชายนะ
ครับ
ทุกทีไม่ใช่ฝันทุกทีคือเห็นผู้ชายน่ะสาลาย
อ๋อ
มายืนเองก็เห็นผู้ชาย
มัน มันพังๆอย่างนี้
เออ มันทางทางอันนี้มันเห็นคือผู้หญิง
เออ
สองคน
เขามายืนเฉยๆนี่ยาย
เขามายืนเฉยไม่พูดไม่จาอะไรหรอก
เออ
ก็มายืนแล้วเองก็ลุกขึ้นแบบมันก็หายไปน่ะเขาก็คือก็ไม่ได้ฟังคือก็เห็นอะไรเนี่ย
เออ เออ
อืม
ยายเห็นคนมายืนปลายเตียงหลังจากที่เอาไอ้สองสี่ศูนย์ไปนอนทับนี่ยาย
เออสองคืนน่ะมันเพิ่งจะเห็นว่าคืนนี่น่ะ
เออ
คืนก่อนไม่เห็นอะไรเลยไม่ฝันอะไรเลย
แล้วยายได้ฟันเกี่ยวกับคนตายไหมก่อนเนี่ย
ก็ก็ฝันเห็นยายชุ่มน่ะ
ฮะฟันตอนไหนอีกล่ะ
ฝัน พันโกนมึงมาที่โกนน่ะ
อ๋อ
เห็นอย่าฉุงก็อย่าหลอกยังว่ามัน
อ๋อ
สองคน
เออ
ก็เลยทีเดียวนั่นเอง
เออ
ผมบอกว่าแกอ้าวพอเล่าเลยไม่ใช่นี่นี่เพียงเลยดิ
ของงวดก่อนหรืองวดนี้นะยาย
งวดนี้แหละก็เล่าเพราะว่าไปบ้านแก
งวดนี้เนี่ย เออ
กล้วยลีอองตกเสื้อบอกว่าสองหวีเสื้อละสองหวีสองหวี
อ๋อ
อ๋อ
เล่า เล่าคลิปแรกอะค่ะ
อ๋อ คลิปแรก
เออ
เออ
ทีนี้ยายชุ่งก็ยายหลอก
เออ มันจะมีศูนย์แล้วว่ายาย
ของซื้อว่านี่แล้วก็แกปลูกผักกาดห่อว่ะ
เออ
กาดห่อคำลมเที่ยวสิจะใส่ก็ไปฉีกห่อทั้งในมันห่อ
อืม
นี่จะปลูกกล้วยปลูกผัก
อื
ปลูกที่ตรงนั้นแหละที่ที่บนซื่อนั่นแหละ
ม ที่ที่ว่าอันไปซื้อไว้ข้างกันนะนี่
เออ
เออ
ที่ซื้อนี่แหละ
อืม
กล้วยลีออง
เออ
สวยงามแต่ว่า มีเครือติ๋มไปแต่ว่าเครือละเครือหนึ่งอะมีสองหวีอย่างนี้
อื ม
เออในความฝันน่ะ
เออ เป็นคนตายทั้งสองคนเลยใช่ไหมยาย
เออ สองคน
เออเอาถ้าตีได้มันก็ตีได้เลขสองสี่ศูนย์เลยเด้อยาย
เออ เออ
ก็
เออ
คนตายกับศูนย์สองคนกับสองผู้หญิงกับสี่
เออ เออ
ก็สองสี่ศูนย์เองยาย
ก็ถึงว่านี่นี่ว่ามันจะอยู่อันนี้แหละว่าอย่างคือมันไม่ฝันอีกอย่างว่า
เออ เออ
พอเห็นผู้หญิงสองคนอีก
เออ
มายืนนี่
นั่นแหละ ผู้หญิงสองคนกับสี่สองนี่
เออ เออ ก็สี่สี่สองสี่ศูนย์ใช่ละ
เออ มันจะออกสี่สองนี่ละวะเนาะยายเนาะ
อืม
ปกติยายเอาไปนอนทับแล้วมันมันมันจะฝันเนาะยายเนาะ
มันที่ฝันนี่มันไม่ฝันน่ะนะมันเห็นคนมายืนสองคนน่ะนะ
เออ เออ
ยิง
อืม
นี่ไม่ใช่ฝันนะ
เห็นจริงๆเนี่ยเนี่ยยาย
เห็นนะมายืนสองคนเคียงกันอย่างนี้นะ
อืม
เขาปลูก
ผู้หญิงกับสี่ผมยาวเลยนะยายในความฝัน
ไม่ยาวนะสั้นๆขาว
หน้าขาวๆเนี่ยยาย อืม
มายืนใจเสียง
เออ
สองคนแค่นั้น
ยายคิดว่าเป็นใครยายที่มายืน
ไม่รู้จัก
ไม่ใช่ตรวจนี่ยาย ไม่ใช่ตรวจมาหานี่
ยักนี่ ยักเหลวแม่เราอ่ะเออ
ผู้หญิงเนาะผมสั่นๆก็เป็นตรวจแล้ววะยาย
เออยิงสองคนน่ะมาหา
แต่ว่าไม่พูดอะไรเนาะ
ไม่พูดมายืนจนแบบหมายหายแบบ
อืม เออ
เป็น แบบนี้
ผู้หญิงก็สี่
อืม
สองคนก็สี่สองก็เขาก็เลขที่อาจารย์บอกอยู่แล้วเนาะยายเนาะ
เออก็ถึงว่า
อืมคือเองเลขตัวนี้ว่าจะไปหาหยิบลอตเตอรี่ไว้อยู่ยายได้ลอตเตอรี่อย่างสองสี่ศูนย์
ใช่แล้วใครจะมาหา
เนยเดี๋ยวจะหามาให้สองสี่ศูนย์เนาะยายเนาะ
เออ
เอาสักใบสองใบเนาะยายเนาะ
เออเอาไปเดี๋ยวพอ
อืม ใบเดียวก็พอเนาะ
เออ
ตอนเลขยายก็บอกว่าจะบอก FC อย่างเดียวว่าจะไม่ไม่ซื้อในงวดนี้
เออว่าจะไม่ซื้อ
เออ
ว่าที่มีได้นี่จะซื้อสองศูนย์เจ็ดสามอีกแล้ว
เออ
สี่
ก็ได้สองศูนย์เจ็ดสามมาอีก
อืมแค่แค่สี่ศูนย์ศูนย์สี่
เออ มันเป็นตาออกนะยายเนาะงวดนี้
อืมว่าโอ้
เออ
ลองสักสองสามตัว
ลองสักนิดสักหน่อยเนาะยายเนาะ
อืม
อืมเดี๋ยวจะหาลอตเตอรี่มาให้สองสี่ศูนย์
เออลองดู
อืม
ที่ก่อนซอยจะซื้อก็ไม่ได้ซื้อว่าไม่มี
อืม
ถามใครก็ว่าไม่ได้
อืม
แฟนนังรองก็ว่าไม่มีก็พอดีแหละเออไม่มีก็ไม่ซื้อ
อืม
พอดีมันก็ไม่ถูกละ
นั่นแหละเสียดายแต่เลขสามสามแปดแปดน่ะนะยาย
เออได้แต่นั่น
เออยายจะลืมบอก
ลองว่าแต่วันแต่อย่างวันนี้พรุ่งนี้ออกเออไงไง
เออ
วันออกนี่
ท่านบอกมันจ่อๆเกินเนาะยายเนาะ
เจ้าพูด
ท่านบอกวันออกเลยนี่ยาย
วันออกกันเร็วฉันเออก็สามโมงเนาะ
เออ
สามโมงทันเทศก็ก็จะได้จบว่าที่บอกคุณจะสี่โมงเร็ว้ห้าโมงเขาก็ส่งเลยเขามารับ
โอ เออ มันจะทันเนี่ย
ทันน่ะล่ะบอกใครบอกถูก
อืม
อืมบอกทันขนาด
โอ้เสียดายนะ อืม
ไม่ใช่
งวดนี้ยายอย่าลืมบอกแอดมินนะอันสดท่านบอกวันเลขออกอีกอะนะ จะได้ซื้อเอาแต่แอดมินจะซื้อให้
เออ เออเออเออ
เนาะ
เออ
สมมติท่านบอกมาเพิ่มอีกงวดนี้อะนะ
เออก็ไม่ไอ้ก็สาวสาวบอกก็ไม่ได้เลยคือที่เราจะจำได้เขาอุ๊หาย
อืมเดี๋ยวแอดมินจะโทรหาดอกเดี๋ยวจะโทรหาดอกยาย
โทรโทรก็โทร
โทรจะเก้าโมงสิบโมงก็โทร
อืมโทรทันเทศสามโมงสี่โมงก็โทรมา
อืมเดี๋ยวโทรหาสี่โมงสิบโมงเช้า
เออ เออทันอยู่
อืม รอดูว่าท่านจะบอกอีกไหม นอกจากสองสี่ศูนย์เนี่ย
เออ
เนาะ
เออ
ลองดูว่าท่านจะบอกเพิ่มไหม อืมเราย้ายเอาออกจากที่นอนยังเลขตัวนี้สองสี่ศูนย์
ยังเลยสองคืน วันนี้เดี๋ยวเอาออก
ยัง ยังอยู่ในที่นอนอยู่เลยเนี่ย
อืม
อืมนอนอีกจักวันวะเอานอนทับอีกจักวันเผื่อฝันดีอีกคืนนี่
อันวันนี้ว่าจะเอาออกในวัน
อืม
ที่ลง นี่จะลองอีกสักทีนึง
รออีกจะคืนวะซกฝันดีคืนนี่
เออ
รอดูเดี๋ยวรอบหน้าแอดมินจะมาหา
เออ
เนาะ
เออ
ไปเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปดูแนวทางตัวเลขนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณยายมากๆครับน้องของยายพูนหนาบ้าง
ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณยายเพิ่มมา 20 แล้วก็ 73 นะคะ ปู่ให้มา 240 เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น
ถามเขาเลย
โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชม แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ
แววหรือเปล่าจำไม่ได้
วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ